สำหรับ EP นี้ก็ เป็น EP ย่อยที่แยกออกมาจาก EP ที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในช่วงระหว่างการเดินทางจาก อำเภอเบตงจังหวัดยะลาไปยังจุดหมายปลายทางก็คือ ที่กระบี่รีสอร์ท จังหวัดกระบี่ มีระยะทางประมาณ 520 กิโลเมตร เรื่องมีอยู่ว่า ในระหว่างการเดินทางนั้น ลุงตู่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของรถ ที่ใช้เดินทางคือรถ Kawasaki Versys 650 ลุงตู่ก็เลยส่งสัญญาณให้เราแยกกันเป็น 2 กลุ่ม โดยให้กลุ่มที่ 1 ให้เดินทางกันต่อไปยังจุดหมายปลายทางคือกระบี่รีสอร์ท
อะซิลิโคนด้วยเหรอ คัตเตอร์ไหม
ที่จังหวัดกระบี่ ส่วนกลุ่มที่ 2 ซึ่งมีผมและลุงตู่
มี
2 คน ก็จะ แตกฝูงกันเพื่อเข้าไป service รถ ในตัวเมืองจังหวัดพัทลุง ไฟเลี้ยวเป็นสิ่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญในการเดินทาง เพราะเป็นตัวที่ให้สัญญาณ ในการบอกทางว่า เราจะขับรถไปทางไหนให้กับยานพาหนะอื่นๆและเพื่อนร่วมทางได้รับรู้ เมื่อมัน ชำรุดเสียหาย ก็
อ๋อ
จะต้องจัดการซ่อมแซมกันก่อนที่จะเดินทางกันต่อไป
น้ำมันชอบเข้าใส่ซิลิโคน
ผมและลุงตู่ก็เลย แยกแตกฝูง ออกจากกลุ่ม เพื่อเข้าไปยังตัวจังหวัดพัทลุง เพื่อหาไฟเลี้ยวเปลี่ยน ส่วนกลุ่มที่เหลือ ซึ่งมี เฮียสุธาเฮียหมู เฮียผูกเฮียจือและเฮียบุ๋ม ก็ให้เดินทางล่วงหน้ากันไปยังตัวจังหวัดกระบี่เพื่อเข้าที่พักกันไปก่อน เมื่อเราจัดการกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็ได้เสียเวลาไปประมาณ สักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็เริ่มเดินทางกันต่อ เพื่อที่จะไปให้ทันกับกลุ่มแรก แต่ยังไม่ทันไรยังไม่ทันได้ออกจากจังหวัดพัทลุงดี เผอิญผมก็เหลือไปเห็น จุดที่น่าสนใจข้างทางจุดหนึ่ง ผมและลุงตู่ก็เลยชวนกัน แวะเข้าไปดูสักหน่อยไหนๆเราก็เสียเวลากันมาแล้ว สำหรับที่ที่เราแวะเข้าไปดูก็คือศาลหลักเมืองของจังหวัดพัทลุง ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาขนาดย่อม ออกมาจากตัวเมือง ไม่ไกล พอเราขึ้นมาถึง ก็จะมาเช็คอินกันที่ ป้ายชื่อและข้างๆป้ายชื่อจะมี เส้นทางเดินพาเราไปยังตัวศาลหลักเมือง พอเราขึ้นมาถึงตัวศาลหลักเมืองเราจะสามารถมองเห็น ทิวทัศน์ของตัว
มองไปเห็นเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด พัทลุงได้อย่างสวยงาม
โอ้โหมองไปเห็นทั้งเมืองเลยนะเนี่ย
ในวันที่เราไปศาลหลักเมืองแห่งนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง บูรณะใหม่ เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยก็ว่าได้ครับ
ครับตอนนี้วันที่เดี๋ยวกันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่5ครับ
ครับวันนี้วันที่5นะครับ นี่คือศาล หลักเมืองของจังหวัดพัทลุง งานสร้างอลังการมากครับเป็นภูเขา ลูกเล็กๆไม่เล็กนะครับลูกขนาดย่อมๆเลยนะครับ
ผมและลุงตู่ก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็เดินทางกันต่อ ไปทางจังหวัดตรังเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกระบี่ สำหรับเส้นทางช่วงนี้เราใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 4 ระยะทางก็ประมาณ 180 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ส่วนทางกลุ่มแรก น่าจะถึง กระบี่รีสอร์ทจังหวัดกระบี่ ก่อนผมและลุงตู่ สัก 2 ชั่วโมงได้มั้งครับ ตอนนี้คงเข้าที่พักและตั้งวงรอกันเรียบร้อยแล้ว ชีวิตทุกชีวิตย่อมมีอุปสรรค การเดินทางก็เช่นกัน เส้นทางทุกเส้นทางย่อมมีอุปสรรคอยู่เสมอ จะเล็กใหญ่มากน้อยแตกต่างกันไป สำหรับทริปนี้ของพวกเราก็เช่นกัน ไม่ได้มีข้อยกเว้น เพียงแต่ว่าเราจะผ่านมันไปได้อย่างไร ในรูปแบบไหน และทำได้ดีเพียงใด
ก็จะมี ลูกศรให้เรา และคนนี้ของทะเลนะครับ ชายครับ
ก่อนจากเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตาแป๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่ 6 เส้นทางจาก กระบี่สู่จังหวัดชุมพร